Not today, not today. ก็เพลงต่อไปนะครับ ก็อันนี้เป็นเพลงเอาใจแฟนๆชาวต่างชาติบ้างแล้วล่ะเพราะว่าฟังเพลงไทยกันมานานเดี๋ยวจะเบื่อนะฮะ ก็วันนี้ฟังอ่า international song โอเค โอเค ครับผมใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องหน่อยครับ I see you driving round town with the girl I love, and I'm like, forget you. I guess my change in my pocket wasn't enough. I'm like, forget you and forget her to say if I was richer, still be with you. And now that's some shit. Although there's pain in my chest, I wish you the best. Will I forget you? I'm sorry, I can't afford a Ferrari. That don't mean I can't get you there. If there's an Xbox and a Atari, but the way you game you play ain't fair. You know, ooh, the boss I love you. Well, ooh, I got a news for you. You go around and tell your boyfriend. I see you driving round town with the girl I love, and I'm like, forget you. I guess my change in my pocket wasn't enough. I'm like, forget you and forget her to say if I was richer, still be with you. And now that's some shit. Although there's pain in my chest, I wish you the best. Will I forget you? Now I know that I gotta borrow and beg and feel like you. Trying to keep ya, trying to please ya. But you really love and she, I pity the fool. I fall in love with you. Oh, well. Ooh, I got a news for you. Oh, I really hate you right now, woman. I see you driving round town with a girl I love, but I forget you. I guess my change in my pocket wasn't enough. I'm like, forget you and forget her to say if I was richer, still be with you. And now that's some shit. Although there's pain in my chest, I wish you The best, but I forget you. Hey, baby, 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 why you wanna, wanna hurt me so bad? Oh, oh. Try to tell my mama, but she told me this was one for your dad. Oh, why, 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 baby? I love you. I still love you. I see you round, round, round with the girl I love, but I forget you. I guess my change in my pocket wasn't enough, but I forget you and forget her too, babe. I was with you, still be with you, and I'll let you share all of the pain in my head. I wish you the best, and I forget you. Oh, you, forget you. Love, love, forget you. Oh, yeah, yeah, yeah.
เพลงต่อไปนะครับ <laughs> รถทะเบียนกยสี่หกสี่ศูนย์นะฮะของใครเอ่ยช่วยไปเลื่อนด้วยนะครับ โอเค นี่ละดูละของใคร <laughs> ก็อยากจะบอกว่าวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่มาดูพวกเรานะครับแล้วก็มาให้กำลังใจพวกเรานะครับก็มีเพลงอีกหลายๆเพลงเลยที่รอจะได้ทำกันนะครับแล้วก็มี มีวันนี้มีเพลงใหม่เพลงหนึ่งที่พี่ฟ้าแต่งทำนองด้วยนะฮะแล้วก็ เพิ่งเราเพิ่งจะได้ใส่เนื้อกันนะฮะเป็นเพลงที่หนักใจที่สุดเลย หนักใจว่า คือเนื้อมันเปลี่ยนหลายรอบเนี่ยแล้วก็ไม่เอ๊ะเราจะร้องถูกหรือเปล่าวะ แล้วก็ลองดูเพลงนี้มันพูดถึง ตอนที่ตอนที่พี่บอยเขายื่นยื่นไอเดียมาพูดถึงเรื่องของ การที่เราไอเดียของอาจารย์หนอนนะฮะบอกว่า เดี๋ยวดัง เขาเขามีฉายาว่าอาจารย์หนอนนะฮะ ก็ เพลงนี้เนี่ยพูดถึงบางทีเวลาที่มีคนมาพูดถึงเราว่าเอ๊ะทำไมเราคุยกับใครเราคบกับใครทำไมแบบทำไมแฟนเราบางคนแบบเอ๊ะหน้าตาแย่หรือว่าตัวเตี้ยไปตัวสูงไปขอโทษขอโทษนะฮะก็ บางทีมันก็เป็นเรื่องที่เราไม่จำเป็นต้องไปอธิบายอะไรกับกับเขาอะนะฮะเพราะว่าเราก็รักของเรานะครับอันนี้ก็เป็นก็เป็นเพลงที่อยากจะสื่อให้ฟังเพลงนี้มีชื่อว่าเรื่องของคนอื่นนะครับ กลัวร้องไม่จบมากเลย เป็นคำถามเดิมๆที่ใครต่อใคร ก็ถามกัน เหลือเกิน คำหลากหลายเข้ามาที่ฉันได้พบและคุยแต่ไม่ใช่เธอ ก็ไม่สนใจ รู้ว่าไม่เหมือนที่ใครคาดคิดจะเป็นเธอคนนี้ได้ยังไง คงเป็นเพราะเขาไม่เคยได้เห็นสิ่งที่เก็บซ่อนไว้ มีอีกหลายหลายคนที่เขาก็ถามเหมือนกันทำไมต้องเธอ ที่เดินข้างกัน เขายังย้ำและเตือนว่าให้ลองคิดดูไหมว่าไม่คู่ควร ไม่เข้ากัน ทำได้แค่ยิ้มและตอบไปว่ามันยังมีอะไรมากกว่านั้นมีหลายอย่าง เพียงแต่เขาไม่เคยได้รับในสิ่งที่เธอให้ฉัน ก็ไม่เป็นไร ให้เขาพูดไป แต่ยังไงก็ยังจะรักเธออย่างนั้นและสิ่งที่ฉันเห็นเธอต้องเข้าใจก็เก็บเอาไว้แค่เธอและฉันเมื่อเรื่องของคนอื่นก็ปล่อยปล่อยเขาไปก็แค่หัวใจเท่านั้นที่สำคัญ มุมที่เขานึกออกภาพที่เห็นปรากฏไม่ว่าใคร ก็ไม่เหมือนกัน เพราะรักเป็นเหมือนบางสิ่งที่ใช้ใจนี้สัมผัสหากลองค้นไป ก็จะพบมัน เพราะเพียงเสี้ยวนาทีไม่อาจมองเห็นสิ่งที่คอยตามหาที่รอ เพียงแค่ผิวเผินไม่อาจได้รู้ว่ามีอะไรในนั้น ก็ไม่เป็นไรใครเขาพูดไปแต่ยังไงก็ยังจะรักเธออย่างนั้นสิ่งที่ฉันเห็นเราก็เข้าใจเก็บเอาไว้แค่เธอและฉันเรื่องของคน ปล่อยปล่อยเขาไปแค่เพียงหัวใจเรานั้นที่สำคัญ ก็ไม่เป็นไรใครเขาพูดไป จะยังไงก็ยังจะรักเธออย่างนั้นสิ่งที่ฉันเห็นเราก็เข้าใจเก็บเอาไว้แค่เธอและฉัน ไป ปล่อยเขาไป ยังไงก็รักเธออย่างนั้น ที่ฉันเห็นเราก็เข้าใจก็เก็บเอาไว้แค่เธอและฉันเรื่องของคน ปล่อยปล่อยเข้าไปแต่เพียงหัวใจเรานั้นที่สำคัญ โอ้ เรื่องของคน ปล่อยปล่อยเข้าไปแต่เพียงหัวใจเรานั้นที่สำคัญ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเนสกาเฟ่ด้วยนะครับ ขอบคุณสตูดิโอคำม่วน นะครับ แล้วก็ พวกเราแปดไม้เท้าทุกคนนะครับ Oh, yeah. Oh, no. โอเคคิดว่าจบแบบเร็ว ขอบคุณครับ